สวัสดีค่ะทุกคนปูก็นำพาความหอมนะคะที่ให้เข้ากับสปริงนะคะหรือว่าต่อไปก็จะเป็น summer นั่นเองค่ะก็เป็นกลิ่นที่มีความหอมที่ให้ความสดใสสดชื่นรู้สึกผ่อนคลายสบาย relax เข้ากับบรรยากาศที่เป็นฤดูใบไม้ผลิมากๆเลยเพราะว่าให้ความเป็นกลิ่นที่มีความหอมแล้วก็สดใสแล้วก็รู้สึกสบายกับเวลาที่ได้ฉีดกลิ่นนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ packaging เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะคะเป็นของ Moschino นะคะเป็นแบรนด์ของ Moschino ที่มีชื่อว่า Moschino toy two Bubble gum นั่นเองค่ะก็ Bubble gum นะคะก็เป็นกลิ่นของหมากฝรั่งนั่นเองค่ะแล้วก็กลิ่นนี้นะคะเพิ่งออกมาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็เพิ่งออกมาเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะก็แล้วก็เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าปูฉีดไปแล้วเนี่ย คือแบบว่าเป็นหมากฝรั่งจริงๆค่ะคือแบบรู้สึกว่าเออมันใช่ในความรู้สึกจริงๆว่าชอบกลิ่นนี้เพราะว่าปูก็ไม่ได้ไปดมที่ไหนนะคะแต่ว่าก็ไปดูรีวิวไปดูอ่านข้อมูลในโน้ตมาว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ในตัว packaging เนี่ยก็มีความดึงดูดมากๆเลยค่ะก็เนี่ยเป็นแบบเจ้าหมีน้อยสีชมพูน่ารักน่ารักตะมุตะมีมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วก็กลิ่นนี้นะคะก็ปรุงโดยเป็นแบบว่า คนที่ปรุงน้ำหอมเนี่ยก็มากความสามารถมากๆเลยเรียกได้ว่าเป็น master perfumer กันเลยทีเดียวนะคะก็เป็นชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าคุณโอลิเวียปาโชนะคะที่ให้ในการปรุงมาตั้งแบบหลายแบรนด์มีชื่อเสียงต่างๆมากมายนะคะอาทิเช่นก็มี Dior แล้วก็ Armani นะคะ Paco Rabanne Valentino แล้วก็มีในส่วน Diptyque นะคะแล้วก็ Moschino แล้วก็มีอีกหลายแบรนด์นะคะเพราะว่าเขาเป็น มือปรุงน้ำหอมแบบว่าระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะก็เดี๋ยวปูจะมาเล่านะคะในส่วนโน้ตต่างๆเพราะว่าแค่อ่านโน้ตเนี่ยคือแบบพอปูเห็น packaging นะคะปูก็เข้าไปอ่านในโน้ตว่าโน้ตเขามีอะไรปูก็เลยเฮ้ยมันเป็นแบบ bubble gum อ่ะเลยทำให้มีความอยากลองว่าเออมันจะเป็นกลิ่นหมากฝรั่งประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าปูเป็นคนที่ชอบกลิ่นที่แบบเป็นขนมขนมเป็นเป็นแบบผลไม้ความหวานอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นชอบแนวๆนั้นแล้วก็กลิ่นเนี้ยก็เป็นแนว fruity floral นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวจะมาเล่าในโน้ตให้ฟังว่าโน้ตเขามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ราคาที่ฝรั่งเศสแล้วก็ราคาที่เมืองไทยค่ะ อ๋อก็ลืมเกือบลืมนะคะว่าตอนที่ปูซื้อมาเนี่ยเขาก็ให้ของแถมที่เป็นเป็น bag cosmetic มาด้วยนะคะเป็นของ Moschino ซึ่งใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเขาก็ให้ถุงแบบที่ใส่มาด้วยนะคะเพราะว่าเขาปูก็ตอนที่ของมาถึงเนี่ยก็แบบเออทำไมกล่องเขาแบบว่าคือแบบน้ำหอมเนี่ยก็ขวดประมาณนี้ใช่ไหมคะปูก็งงเหมือนกันเออลืมไปว่าเขาให้ของแถมเพราะว่ากล่องเขาให้มาส่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยก็งงเหมือนกันอ๋อพอเปิดมาก็อ๋อเขามีกระเป๋า cosmetic แถมมาให้ด้วยนั่นเองค่ะก็เป็นของแบรนด์ Moschino นั่นเองค่ะซึ่งดีมากๆเลยใบใหญ่แล้วก็ใส่เครื่องสำอางได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะเนี่ยดูดูกล่องนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะปูแบบพอเห็นเป็น packaging หมีน้อยสีชมพูอันนี้นะคะก็เออมันน่ารักดีคือคือเคยดูไว้ Moschino ที่เป็น เจ้าหมีเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีหมีอยู่เป็นสีเหลือง สีดำ แล้วก็สีชมพูนะคะ ที่เป็นกลิ่นของน้ำหอม แล้วปูก็เคยดูเป็นแบบสีเหลืองอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดจะซื้อ พอมาเจอที่เป็นแบบว่า สีชมพูแล้วก็ไปอ่านเจอในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศที่เขามาบอกว่ากลิ่นนี้นะคะต้อนรับเป็นแบบว่ากลิ่นหอมของสปริงเลย ก็เลยอยากจะได้ลองปูก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูในรายละเอียด แล้วก็ไปดูในโน้ตว่าในโน้ตเนี่ยเขามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะเป็นหมีสีชมพูนะคะ แล้วก็นั่นแหละแล้วก็แบบกลิ่นพอฉีดไปนะเฮ้ยแบบความรู้สึกมันใช่เลยคือแบบเป็นกลิ่นที่ชอบเลยค่ะทุกคนเพราะว่าปูเป็นคนที่ชอบกลิ่นขนมขนมเป็นแบบว่าผลไม้หวานๆเปรี้ยวๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันเป็นกลิ่นของ bubble gum ในตัวนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อมาบวกกับที่เป็นเจ้าหมีน้อยสีชมพูด้วยนั่นเองค่ะก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าละมุนในความสดชื่นสดใสมากๆเลยนะคะมาดูในโน้ตกันนะคะในโน้ตเนี่ยเขาก็จะเป็น top note เนี่ยเขาก็จะเป็น candy fruit นะคะแล้วก็เลมอนอิตาลีแล้วก็ส้มอิตาลีในส่วนของที่เป็น middle note เนี่ยเขาก็จะเป็น bubble gum นะคะเป็นกลิ่นพอฉีดไปครั้งแรกในความวินาทีแรกที่ฉีดเนี่ยกลิ่น bubble gum จะนำมาเลยค่ะแล้วก็ตามด้วย cinnamon นะคะหรือว่าอบเชยแล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็ขิงแล้วก็กุหลาบที่ของประเทศบัลแกเรียนะคะแล้วก็พีชแล้วก็ดอกพีชนั่นเองค่ะในส่วนของ base นะคะก็จะเป็นไม้ซีดาหรือว่า cedarwood แล้วก็ amber แล้วก็มัสนั่นเองค่ะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยพอฉีดไปทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งผ่านไปนะคะเขาก็จะทิ้งความหวานไว้นะคะความหอมหวานอันสดชื่นสดใสรู้สึกสบายกับความรู้สึกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากับฤดูใบไม้ผลิมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายแล้วก็ relax มากๆเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็น EDT นะคะหรือว่า Eau de Toilette นั่นเองค่ะแล้วก็ ราคาเนี่ยปูได้มาในราคาประมาณ ยี่สิบแปด ยูโรนะคะในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร ยี่สิบแปด ยูโรถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ราคาที่เมืองไทยจะแพงไปกว่าอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนั่นเองค่ะมาดูกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเจ้าหมีน้อยนะคะก็จะแยกหัวออกมาอย่างนี้นะคะพอฉีดนะคะวินาทีแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบกลิ่นแบบหมากฝรั่งนำมาเลยค่ะทุกคน คือแบบสัมผัสได้เลยว่าเวลา เรากินหมากฝรั่งนะคะมันกินแบบเหมือนกินหมากฝรั่งแบบว่าสตรอเบอรี่แบบผลไม้อะไรเลยอย่างนั้นแบบเวลาที่เราเคี้ยวเราก็จะรู้สึกแบบนั้นกลิ่นวินาทีแรกที่ฉีดไปเนี่ย bubble gum มันนำมาเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะนำนำนำไปแล้วก็พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะเหลือเป็นแบบความหอมหวานไว้เป็นแบบว่า fruity fruity ไว้นะคะแล้วก็แบบรู้สึกละมุนต่อความรู้สึกมากๆเลยอย่างที่ปูได้เล่าในโน้ตไปเนี่ยใน middle note เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบ เป็นแบบว่าผลไม้นะคะ เป็นบลูเบอร์รี่แล้วก็เป็นดอกไม้ด้วยนั่นเอง แต่ว่ากลิ่นที่เป็นแบบ bubble gum เนี่ยให้ความรู้สึกที่แบบว่าอร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน นั่นแหละปูก็เลยนำมาเล่านะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่สำหรับเหมาะสำหรับสปริงแล้วก็ summer ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกปูเนี่ยปูจะฉีดก็น้ำหอมเนี่ยไม่ค่อยจำกัดว่าจะเป็นฤดูกาลไหนมันแล้วแต่อารมณ์ในแต่ละวันนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละปูก็เลยนำมาเล่านะคะ เผื่อว่าใครอยากจะได้น้ำหอมที่เข้ากับฤดูสปริงนะคะ ก็แล้วก็ summer เนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับ Moschino toy two Bubble gum นั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่สดชื่นสดใสมากๆเลย ถ้าใครไม่ชอบในเรื่องของกลิ่นที่เป็นแบบดอกไม้จ๋าหรือว่าเป็นอะไรไปทางแบบหนักๆนะคะ กลิ่นเนี้ยก็ให้ความสดชื่นสดใสที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่เราเนี่ยรู้สึกแล้วก็บรรยากาศก็ผ่อนคลายมากๆไปกับแสงแดดนั่นเองค่ะทุกคน ก็นั่นแหละปุ๊กก็เลยนำมาเล่านะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ packaging ก็น่ารักมากมายเลย แล้วก็คือแบบ ถ้าใครเป็นสาวกน้ำหอมนะคะ แบบเวลาเจอ packaging อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบสะกดละค่ะสะกดในความรู้สึกเออน่ามีนะน่าลองอะไรเงี้ยยิ่งถ้ากลิ่นในโน้ตของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกใจด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะปูก็ ชอบมากๆเลยกลิ่นนี้นะคะ ก็นั่นแหละ เผื่อว่าใครจะอยากซื้อมาไว้ในครอบครองนะคะแล้วก็ได้ packaging น่ารักน่ารักอย่างนี้มาไว้ด้วยนั่นเองค่ะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ว่าปูจะนำอะไรดีๆมาเล่าอีกนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ